สวัสดีครับผมออดี้จากข่าวด่วนหงส์แดงครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของข่าวสารอัปเดตนะฮะเรื่องสั้นๆสั้นๆนะครับมาอัปเดตกันในรอบวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนใจดึงตัวติโม แวร์เนอร์เรื่องของแคมป์ทีมชาติอังกฤษโจโกเมสโดนโฮบ๊อบบี้ดันแคนทำไมถึงตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปที่ฟิออเรนติน่าลิเวอร์พูลตบรางวัลให้กับเจอร์เกนคล็อปในการทำผลงานดีและก็รวมไปถึงเซอร์ดาน ชากิรี่พร้อมที่จะย้ายออกด้วยนะครับโอ้โหหลายเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวสั้นๆแต่น่าสนใจมาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนนะครับหลายคนน่าจะเห็นข่าวกันแล้วประมาณวัน2วันนี้กับเรื่องของติโม แวร์เนอร์นะครับมีข่าวกับซานโชว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะปล่อยซานโชแล้วนะฮะดูเหมือนลูเซียงฟาฟกับซานโชเนี่ยจะความคิดเห็นไม่ตรงกันจะสวนทางกันแล้วนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็สนใจในซานโช แล้วก็มีข่าวเนี่ยวันถัดมาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับติโม แวร์เนอร์อีกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจและที่จะเดินเครื่องในการพูดคุยกับติโม แวร์เนอร์ แต่ทีนี้ครับเงื่อนไขที่ลิเวอร์พูลกับติโม แวร์เนอร์ต้องคุยกันอยู่นะฮะในตอนนี้เนี่ยก็คือแวร์เนอร์จะรับได้ไหมหากจะต้องลงเป็นสำรองมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนแล้วก็จะต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าแวร์เนอร์มาเนี่ยจะได้ลงกี่แมตช์อะไรยังไงเพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงจบฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีเกม ยูโรด้วย 2020 ด้วยนะครับแล้วแวร์เนอร์เนี่ยก็เป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของทีมชาติเยอรมันซึ่งผมก็มองว่าแวร์เนอร์เนี่ยเขาก็ถ้าเขาอยู่ไลป์ซิกเขาก็จะย่ำอยู่กับที่แต่ถ้าเขาไปบาเยิร์นเขาก็จะตกไปเป็นสำรองของเลวานดอฟสกี้ชัวร์ๆแต่ถ้ามาอยู่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจะคุยกับแวร์เนอร์ยังไงในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนเกมที่จะลงเล่นนะครับต้องสัญญากับแวร์เนอร์ชัดเจนว่ามาฤดูกาลนี้คุณจะได้ลงกี่แมตช์นะครับในครึ่งฤดูกาลนี้ลง15แมตช์ไหมรวมบอลถ้วยด้วยนะครับหรือว่ามีโอกาสลงเท่าไหร่อะไรยังไงต้องคุยต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนในเรื่องนี้เคลียร์กันชัดเจนปุ๊บเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่แวร์เนอร์เนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลด้วยถ้าเราได้แชมป์ปีหน้าก็อาจจะมีคนย้ายไปนะไม่ว่าจะเป็นมาเน่เฟอร์มิโนซาร่าก็อาจจะมีสักคนหนึ่งที่ย้ายไปแล้วก็แวร์เนอร์ก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนตรงนี้แทนนะครับส่วนไอ้เรื่องการย้ายทีมของแวร์เนอร์เนี่ยจูเลียนนาเกลมันเขาก็เห็นด้วยอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะปล่อยนักเตะอยู่แล้วถ้าหากว่าแวร์เนอร์ย้ายไปร่วมทีมอื่นแล้วพัฒนาได้มากกว่าที่อยู่กับไลป์ซิกนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของติโม แวร์เนอร์ประมาณนี้คือแวร์เนอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแน่นอนเพราะว่ามันมีข่าวกับลิเวอร์พูลมานานแล้วแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่เคยปฏิเสธว่าไม่สนใจแวร์เนอร์สักทีหนึ่งดังนั้นผมว่าถ้าใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสมามากที่สุดเนี่ยมากกว่าซานโชอีกเนี่ยผมว่าแวร์เนอร์เนี่ยมีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับขณะที่แคมป์ทีมชาติอังกฤษที่ปั่นป่วนนะครับตอนนี้เนี่ยปั่นป่วนในเรื่องของนักเตะทีมเรานะโจโกเมสกับสเตอร์ลิงอะไรเนี่ยนะฮะ ก็ส่งทางด้านของเฮนเดอร์สันและก็โจโกเมสกลับมาที่แคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยยังมีอาการป่วยอยู่ขณะที่โจโกเมสเนี่ยก็บาดเจ็บจากการฝึกซ้อมในการที่ปะทะกับคิรันชิปเปียนะครับเฮนเดอร์สันยังไม่หายป่วยนะทีมชาติอังกฤษก็เลยส่งทั้งเฮนเดอร์สันและก็โจโกเมสเนี่ยกลับแคมป์เรียบร้อยแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในแคมป์ต่อในเกมที่อังกฤษจะเจอกับโคโซโวด้วยก็ดีนะครับได้กลับมาพักอยู่ได้กลับมาพักบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนคนนี้ครับไม่ได้ไปเล่นทีมชาติกับเขาครับก็คือทางด้านของโมซาร่านี่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับในช่วงเกมที่เราเจอกับแมนซิตี้แล้วก็ครั้งเนี้ยพอมีอาการบาดเจ็บเขาก็ไม่ได้ไปเล่นทีมชาติก็รักษาตัวอยู่กับที่ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งตอนนี้ทีมแพทย์ลิเวอร์พูลก็กำลังดูอยู่คาดการณ์อยู่ว่าซาร่าเนี่ยจะกลับมา ทันในเกมที่จะเจอกับคริสตัลพาเลสในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องคอยลุ้นกันดูนะครับไปต่อกันที่เรื่องของบ๊อบบี้ดันแคนดาวรุ่งของทีมเราที่เป็นญาติของสตีเว่น เจอร์ราร์ดเนี่ยนะครับความเป็นญาติไม่ได้ทำให้เจ้านักเตะคนนี้อยู่ต่อแต่ว่าเขาก็ออกมาได้เปิดเผยแล้วนะครับว่าการที่เขาตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเขาก็เป็นคนท้องถิ่นใช่ไหมเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของสตีเว่น เจอร์ราร์ดเหมือนกันเป็นญาติกันแต่เขาบอกว่าณตอนนี้ซาร่า เฟอร์มิโนแล้วก็มาเน่เนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินเป็น3ประสานแนวรุกที่ดีที่สุดในโลกแล้วเมื่อคุณมองไปตัวสำรองเนี่ยคุณยังเจอทั้ง รีอันบิลสเตอร์อีกนะครับคุณยังมีฮาร์วีย์เอเลียตอีกแล้วคุณจะแจ้งเกิดยังไงกับสถานการณ์แบบนี้นะครับบ๊อบบี้ดันแคนเขาบอกว่าโอ้โหเขารู้สึกว่าเขารู้ศักยภาพของบิลสเตอร์ดีเขาก็มองไม่เห็นครับว่าเขาอยู่ไปแล้วเขาจะมีอนาคตที่ลิเวอร์พูลหรือเปล่าเขาก็เลยตัดสินใจย้ายไปร่วมฟิออเรนติน่านะครับสำหรับบ๊อบบี้ดันแคนก็เป็นเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของอาชีพนะครับนักเตะก็คงจะต้องเลือกในเรื่องของอาชีพนะครับต่อไปนะฮะสำหรับบ๊อบบี้ดันแคนก็ได้ออกมาเปิดใจเรียบร้อยแล้วนะครับควันหลงเรื่องลิเวอร์พูลมีข่าวกับ เจดันซานโชเนี่ยสตีฟนิโคที่เป็นตำนานทีมเราเขาออกมาบอกว่าโอ้โหถ้าซานโชย้ายไปแมนยูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แย่มากๆเพราะว่าแมนยูแย่มา 2-3 ฤดูกาลแล้วแต่ซานโชเนี่ยควรจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะสตีฟนิโคเนี่ยเขาเชื่อว่าซานโชเนี่ยจะเล่นร่วมกับมาเน่เฟอร์มิโนซาร่าได้ดีแน่นอนนะครับนี่คือผมคัดมาสั้นๆนะครับกับเรื่องของเจดอนซานโชแล้วก็นักเตะอย่างเปโดรชิริเบย่านะครับน่าจะถึงเวลาที่ต้องออกจากทีมแล้วนะครับหลังจากที่อยู่เป็นดาวรุ่งกับทีมมานานเหลือเกินแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสในการเล่นเป็นตัวจริงออกสตาร์ทหรือว่าเป็นตัวสำรองอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับดูแล้วในฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับสำหรับอนาคตของเปโดรชิริเบย่าแล้วก็ลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะปล่อยนะครับในช่วงปีใหม่นี้เลยเพราะว่าอยากได้ค่าตัวถ้าปล่อยถ้าเลยไปในช่วงจบฤดูกาลเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ชิริเบล่าอยู่แล้วไงก็ไหนๆแล้วก็ดีกว่าปล่อยให้ หมดสัญญาแล้วก็เสียฟรีนะครับขณะที่ xherdan shaqiri เนี่ยก็มีข่าวว่าพร้อมจะย้ายออกนะครับเป็นรายงานของ Football Insider เนี่ยเขาบอกว่า xherdan shaqiri เนี่ย is ready to quit Liverpool แล้วนะฮะก็คือพร้อมที่จะออกจากลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะย้ายในช่วงปิดฤดูกาลนะครับน่าจะย้ายในช่วงปิดฤดูกาลนะครับเพราะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นแต่ว่าชากิรี่ก็เจ็บด้วยนะก็เจ็บออดๆแอดๆด้วยนะครับขณะที่2ตำนานนักเตะนะครับอย่างมาร์ตินคีโอนแล้วก็เจมี่คาราเกอร์เนี่ยเขาก็ออกเห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเล่นในเกมที่มอนเตเนโกรเนี่ยกับเกมที่ถล่มมอนเตเนโกรไป 7-0 เนี่ยเขาออกมามองคล้ายๆกันครับ2คนนี้ทั้งคีโอนแล้วก็คาราเกอร์เขาบอกว่าอาร์โนเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะได้เล่นในตำแหน่ง playmaker ให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าโหเล่นเนี่ยสวยงามเหมือนเกินนะครับการเปิดบอลการอะไรเนี่ยเหมือนเขาตีกอล์ฟอยู่ที่เวมบลีย์เลยนะฮะพูดแบบนี้เลยนะครับคีโอนบอกแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ความสามารถในเรื่องของการจ่ายบอลทั้งเท้าซ้ายกับเท้าขวาเนี่ย คีโอนเขานั่งดูเกมนี้อยู่กับโซแคมเบลเขาบอกว่า2คนเนี่ยทั้งแคมเบลแล้วก็คีโอนเนี่ยเห็นเหมือนกันว่าอาร์โนเนี่ยควรจะไปเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางให้นะฮะเขาบอกว่าโอ้โหมองมองไปมองมองมาแล้วเนี่ยดูเล่นได้ดีได้ดูจะคุมเกมสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่าแฮร์รี่วิงอีกนะซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่โทษแฮร์รี่วิงหรอกนะครับแฮร์รี่วิงก็มีช่วงเวลาที่ดีกับทีมชาติอังกฤษแต่เขาบอกว่าเขาคิดว่าอาร์โนก็เล่นตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออังกฤษเนี่ยมีฟูลแบ็กที่ดีหลายคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคลายวอลเกอร์ไม่ว่าจะเป็นคิแรนทิปเปียหรือว่ารีซเจมที่กำลังพุ่งมาแรงๆนะครับการเอาอาร์โนไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะปิดโอกาสแบ็คขวา ที่ไม่ได้เล่นนะครับหลายคนด้วยนะครับที่กล่าวมาเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะใช้นักเตะให้แบบว่าคุ้มค่าเนี่ย เอาอาร์โนมาเล่นตรงกลางเนี่ยน่าจะ work นะครับนี่คือมุมมองของทั้งคาร์เกอร์คีโอนแล้วก็โซแคมเบลมากันที่เรื่องโห่ของโจโกเมสครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็โห่เบนชีเวลเนี่ยแบ็กซ้ายเลสเตอร์เขาก็ออกมาบอกว่าโอ้โหเขารู้สึกแย่มากที่โจเนี่ยได้รับสิ่งนี้ที่โดนโห่เนี่ยนะครับไม่มีใครสมควรถูกโห่ใส่เลยนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็อยู่เคียงข้างกับโจโกเมสนะครับโจโกเมสเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ทั้งทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็สนับสนุนด้วยนะครับในแคมป์เนี่ยก็จะพยายามช่วยโจโกเมสให้ผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้คาริฟันไดก็ออกมาพูดเหมือนกันครับกับเรื่องที่โจโกเมสโดนโห่เขาบอกว่ามันไม่สมควรเลยนะฮะเรื่องมันจบไปแล้วมันเคลียร์กันไปหมดแล้วทุกคนเนี่ยควรจะหยุดพูดควรจะหยุดโห่ กับประเด็นที่สเตอร์ลิงกับโกเมสเนี่ยก่อกันไว้ได้แล้วนะครับแล้วก็มีนักข่าวถามฟานไดอีกนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีของลิเวอร์พูลหรือเปล่าฟานไดเขาบอกว่าเขาจะไม่พูดหรอกว่าปีนี้มันเป็นปีของลิเวอร์พูลมันเป็นเรื่องที่สื่อเนี่ยประโคมกันไปเองพูดกันไปเองนะครับแต่สำหรับในมุมมองของนักเตะแล้วทำหน้าที่กันไปทีละนัดทีละนัดนะฮะอีกคนหนึ่งที่โดนนักข่าวถาม เรื่องที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูลต่อบ่อยๆนะครับก็คือสตีเว่น เจอร์ราร์ดนะครับก็เจอร์ราร์ดก็ยังบอกเหมือนเดิมนะครับบอกเหมือนเดิมแหละว่าเขาก็ยังรู้สึกสนุกมุ่งมั่นและก็เต็มที่กับการคุมเรนเจอร์นะครับในการที่จะหยุดความสำเร็จของเซลติกลงให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าคะแนนเท่ากันแล้วนะคะแนนเท่ากันแล้วเอาเป็นว่าเจอร์ราร์ดก็ยังไม่ได้พูดว่าโอ้ผมจะมาคุมทีมแน่นอนนู่นนั่นนี่แต่ว่าเขาก็ตอบ safe ๆว่าเขาก็ณตอนนี้มองแค่การคุมทีมเรนเจอร์เท่านั้นเองนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวของลิเวอร์พูลครับที่ตัดสินใจซื้อบ้านเก่าของแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยนะครับที่เคยอยู่ตอนที่คุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลตัดสินใจออกเงินประมาณ 3.7 ล้านปอนด์นะครับซื้อบ้านหลังนี้ให้กับเจอร์เกนคล็อปอยู่ฟรีๆแล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปในอนาคตด้วยนะครับนี่คือสรุปข่าวรอบวันสั้นๆนะครับแต่ละข่าวก็คัดมาใจความสำคัญมาฟังกันง่ายๆเพลินๆแล้วก็ครบถ้วนนะครับกับข่าวที่น่าสนใจนะฮะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันแต่ละข่าวได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ด้วยใครที่กด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.